Here we go.
และวันนี้จะพาพี่ๆมาพบกับรถน่าใช้ประหยัดไปทันทีนะคะ 400,000 เลยสำหรับ Isuzu New Mu X คันนี้คุณพี่มากันในรุ่น 1.9 Luxury นะคะ คันนี้เนี่ยป้ายแดงเปิดตัว1.3 ล้านวันนี้ 899 ฟรีดาวน์ได้ด้วย รถเดิมมือเดียวค่ะ ประวัติศูนย์แน่นอนสภาพคือกริบรอบคัน เป็นรถที่แต่งเต็มพร้อมใช้แล้วใครหารถสวยๆไว้ใช้งานผ่อนถูกฟรีดาวน์ได้นะคะ มาดูในคลิปนี้ได้เลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ใครสนใจอยู่ห้ามพลาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับกับอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกแล้วค่ะ วันนี้มิกกี้เนี่ยเอาคันนี้นะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาของวันที่ 7 เดือน 6 นะคะ ปี 68 มาให้พี่ๆได้รับชมกันเลย อาจจะเห็นผ่านๆตากันบนท้องถนนบ้างแล้วนะคุณพี่ คันนี้นะคะเป็น Isuzu New Mu X นะ มากันในปี 2021 ในรุ่น 1.9 Luxury ค่ะ เป็นตัวขับ 2 2WD นะคุณพี่ เปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ 1,304,000 บาท วันนี้พี่ๆเนี่ยประหยัดงบในกระเป๋าไปทันทีเลยนะคะที่ 45,000 บาท เหลือเพียง 899 เท่านั้นคุณพี่ในรถมือ 2 นะคะ ฟรีดาวน์ได้ด้วย แล้วก็ผ่อนได้ถึง 7 ปีเลยสำหรับใครที่อยากจะเก็บเงินไว้ลงทุนต่อ ยังไม่อยากใช้เงินออกรถนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่เดือนละ 15,000 บาทสบายๆเนี่ยจัดได้ หรือตอบโจทย์กับพี่ๆนะที่อยากได้รถปีใหม่ๆ ไมล์หลักหมื่น สภาพรถกิ๊บๆคัดเกรดมาให้นะคะ ในงบเนี่ยที่ประหยัดกว่าป้ายแดงไปถึง 400,000 เลยก็จัดคันนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมิกกี้พาพี่ๆมาเช็ครายละเอียดรอบๆคันกันนะ ว่ารถเข้าใหม่สภาพจะเป็นยังไงนะคะ ที่เพชรยนต์คัดเกรด A นักหนาพี่มาดูคันนี้เลย สวยจริงๆค่ะ กริปรอบคันแล้วก็ดูได้จากตรงนี้เห็นเลยว่าเขาใส่มาครบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตัวรถเบ้าจับนะคะ และที่สำคัญภายในกริปมากเลยคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเสร็จแล้วเนี่ยมิกกี้พาไปชมด้านในต่อนะคะ มาดูด้านหน้าเลยคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยกระจังหน้าของตัว New Mu X เขาค่อนข้างมาดีไซน์หรูหราและทันสมัยโมเดิร์นนะคะ ในแบบเดียวกันเลยคุณพี่ เป็นตัวนี้เนี่ยออกแบบโดย World Class นะคะ ตัวชุดแต่งหรือว่าตัวอุปกรณ์แล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสี Tungsten Silver ตัดมากับโลโก้โครเมียมแล้วก็กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะคุณพี่ให้ความสปอร์ตมากๆ ส่วนไฟหน้าเนี่ยเห็นได้เลยคุณพี่เจ้าของเดิมไปครอบกรอบ Mu X มาอีกรอบหนึ่งนะตัวนี้ มันก็เพิ่ม detail เส้นสายไปยิ่งขึ้นนะคะ และไฟด้านในเนี่ยเขาออกแบบโดย Arrow Signature หรือถ้าเปิดไฟมาเดี๋ยวมิกกี้ไปเปิดให้ดู ตัวนี้เนี่ยเขาจะวิ่งเส้นเป็นแบบเหมือนธนูเลยนะคุณพี่ พร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์เลนนะคะ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวภายในตัวด้วยคันนี้นะคุณพี่ มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพกันชนด้านหน้าไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีอาเลย แล้วก็ซุ้มล้อด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นซุ้มล้อสีดำตัดกับตัวรถสีขาว มันเข้ากันดีมากๆเลยนะ เพราะว่าคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็รางด้านบนเนี่ยเขาก็ติดมาให้เรียบร้อยเป็นสีดำ ดู two-tone ดุทันสมัยดูไม่แก่นะ วัยรุ่นน่าจะชอบกันนะคะ น่าจะเข้าได้กับทุก gen เลยคันนี้ 899,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้เลย คันนี้ไมล์หลักหมื่นเพิ่งเข้ามาใหม่ ตัว New Mu-X เนี่ยค่อนข้างจะมาน้อยนะคะ ในสภาพเกรด A แบบนี้นะ นานๆนะคะจะเข้ามาทีนะคุณพี่ สนใจหารถสภาพดีๆ แล้วก็ไม่ต้องขับไปซ่อมไป ที่นี่การันตีให้ค่ะ มี warranty หลังการขายให้นะพี่ๆ ไม่ผิดหวังแน่นอน มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวล้อเนี่ย ล้อแม็กเขาจะได้เป็นล้ออลลอย 6 รูลายใบพัดสี two-tone แบบนี้เลย เป็นแม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ ซึ่งตัวยางเนี่ย เดี๋ยวเรามาเช็คกัน ยางตัวนี้เป็นยาง Bridgestone เลยนะพี่ๆ ยางปี 2021 ยางปี 2021 นะคะ ถ้ามันบาดบวมแตกลายงานหรือหน้ายางโล้น เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลย อ่ะ อันนี้แถมให้พี่ๆเลยนะ เปลี่ยนยางใหม่ให้นะคะ สนใจนะเบอร์ด้านล่างนะคะ รีบโทร โปรโมชั่นดีๆ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ นะพี่ๆ สนใจก็รีบจัดกันได้เลยค่ะเนี่ย ดูด้านในอาจจะเขรอะนิดนึงนะ แต่อยากให้พี่ๆนะคะ ไปโฟกัสตรงที่โครงสร้างกันเนาะ โครงสร้างเนี่ยก็เดิมๆเลย ตัวโช้คเขานะคะจะเป็นโช้คอัพแก๊สนะคุณพี่ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเขาด้านหน้าจะได้มาเป็น double wishbone นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบ coil spring เนาะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบเขาเรียกไง จะไม่ได้เป็น coil spring แต่ได้เป็นแบบ suspension นะคะ ซึ่งถ้ามองในเรื่องของตัวแชสซีหรือโครงสร้างเนี่ยมิกกี้พาชมได้เลยนะ ถ้าพี่ๆไม่ซีเรียสเรื่องความสะอาดนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะไปล้างให้นะ ช่วงล่างภายนอกภายในห้องเครื่องเก็บให้หมดเลย อยากให้ดูรถเดิมๆนะคะ สภาพกริบๆเนี่ยดิสเบรกแล้ว4ล้อเรียบร้อยเนาะสภาพล้อแม็กไม่มีไปเบียดมานะคะคุณพี่ หรือว่าด้านข้างเนี่ยก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะ ถือว่าโอเคเลย เจ้าของเดิมดูแลรถได้ดีมากๆ บันไดข้างก็เป็นสี tungsten silver เหมือนกระจังหน้านะคะ มือจับ หรือว่าตัวฝาถังน้ำมันเนี่ยเขาก็ครอบกันรอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะพี่ๆ ด้านหลังดูไฟเขานะคะ ไฟก็เป็นแบบว่า winglet LED นะ มันก็จะเป็นแบบวิ่งเส้น LED ตอนกลางคืนเนี่ยมันทำให้ดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ป้ายนครนายกเนาะเพิ่งซื้อเข้ามา แต่ว่าต้องแจ้งเลยว่าเพชรยนต์ซื้อสดทุกคันนะคะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพด้วย ทุกคันเลยนะคุณพี่ อันนี้ก็มาที่มาที่ไปไม่ยากเนาะมาจากนครนายกใกล้ๆนี่เองนะคะ ช่วงล่างเนี่ยด้านล่างก็ไม่มีสนิมก่อนสนิมเกิดนะ อันนี้ก็คือยังไม่ได้ล้างเฉยๆยางอะไหล่มีแล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพตัวรถเนี่ยผ่านการ test ได้มาแล้วเรียบร้อยคุณพี่ มั่นใจได้เลยนะ มี defect ที่ต้องเก็บตรงนี้เล็กน้อยนะคะ แต่เราจะไม่ถอดไปนะ เราจะเก็บเป็นจุดๆ แล้วตัว 1.9 luxury เนี่ยเขามีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะคุณพี่ มาดูด้านหลังกัน มาดูด้านหลังคันนี้นะคะ คุณพี่นี่เลย มีพรมนะคะลาย diamond cut เนี่ยติดให้ถึงด้านหลังแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็คือ ได้ไปเนี่ยราคามัน 3,500 4,000 เลยนะสำหรับตัวรถ 7 ที่นั่งนะคะพี่ๆ ซึ่งก็สภาพดีดูได้ยังไงบ้างนะคะ รถมือสองไม่ผ่านการใช้งานหนักนี่เลยคุณพี่ ริ้วรอยนะคะ ด้านหลังเนี่ยไม่ค่อยมีนะ แล้วก็ตัวรองพรมเนี่ยไม่ได้ขาดนะคะ คุณพี่สภาพโอเคเลย แล้วยิ่งเรื่องโครงสร้างมาเช็คหัวนงหัวน็อตกัน นี่เช็ครถเข้าใหม่ไปพร้อม ๆ กันนะคะ เหมือน QC ไม้แรกเลยคุณพี่ เห็นเลยไหมคะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีขยับตัวเม็ดอาร์คตัวถังเนี่ยอยู่ครบ พวกค่าฝุ่นสกปรกอะไรอย่างเงี้ยเราเก็บให้หมดเลยนะคะ คุณพี่เก็บให้ทุกจุดเลยนะทำความสะอาดให้เหมือนพี่ๆได้รถใหม่ไปใช้งานเลยเนาะ ตัวด้านในดูบนหลังคานะคะ ผ้าบุหลังคาเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยเจิมเลย ไปถึงยันด้านหน้าเลยนะแอร์ก็มีให้นะคะ ทั้ง 3 ตอนหน้ากลางหลังครบเลยเนาะสภาพโอเคเลยนะพี่ๆไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมา แจ้งเลยว่าเพชรยนต์เนี่ยคะรถเกรด A เข้ามาทุกคันนะคะ เพราะฉะนั้นอุ่นใจได้เลยคุณพี่ไม่ได้รถพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนเพราะว่าทางเราไม่เอาเข้ามาซีเรียสตั้งแต่รับรถเข้าเพราะว่าต้องแจ้งอีกทีว่าเราซื้อเงินสดเข้าทุกคันนะคะ คุณพี่เลยต้องพิถีพิถันตั้งแต่ขั้นตอนแรกที่รับรถเข้ามาเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อค่ะ ว่าจะเป็นสภาพยังไง ย้ำอีกทีนะ รถเข้าใหม่นะคะพี่ๆนี่เลย ตัวเบาะเนี่ยด้านในเขาจะได้เป็นสีน้ำตาล Saddle Brown นะคะคุณพี่ได้ถึงความ luxury ความพรีเมียม พวกตัวโซฟาหรูๆเขาจะใช้สีนี้กันเนาะอันนี้ก็คือถาดพยางพรม 3D อะไรอย่างเงี้ยนี่มีให้ครบหมดเลยนะคะ scuff plate ติดให้เรียบร้อย ฝาประตูน็อตเดิมๆ ไม่มีขยับเลยค่ะนี่ มั่นใจได้เลยค่ะ ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นแบรนด์เพชรยนต์นะคุณพี่ได้รถสวยรถดีรถเดิมไปใช้แน่นอนนะคะ เรื่องตัวถังเนี่ยเรายิ่งแบบโอ้โหซีเรียสมาก จะต้องมีเจ้าหน้าที่ตรวจรถนะคะมาตรวจให้นะคะมากกว่า 200 รายการและออกใบ cer ให้เนาะให้พี่ๆได้อุ่นใจ มาดูด้านหน้ากันค่ะ นี่เลยเบาะคนขับเนี่ยตึงมาก ตัวเบาะเขานะคะจะเป็นเบาะเทคโนโลยี Cool Max เนาะมันได้เรื่องความยืดหยุ่นนะคะ ที่มันค่อนข้างจะยืดหยุ่นสูงมาก ไปกันต่อค่ะพี่ๆ เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะคะขาดตอนไปนิดนึงสายเข้าเนาะตัวเบาะเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ายืดหยุ่นได้สูง แล้ว feeling ให้แบบอารมณ์เหมือนนั่งโซฟาเลยนะ เขาใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเลยค่ะ แล้วมันค่อนข้างระบายความร้อนได้ดีด้วยเทคโนโลยีเบาะ Cool Max ลิขสิทธิ์เฉพาะของ Mu-X เขานะคะ ก็ค่อนข้างจะไม่อมความร้อนถ้าจอดตากแดดเนาะถ้าเทียบกันกับ segment เดียวกันนะพี่ๆ แผงประตูด้านข้างเนี่ยก็บุมานะคะ ด้วยวัสดุเดียวกันแบบที่ทำเบาะเลย พร้อมกับสี copper ตรงนี้นะ ให้แบบดีเส้นสาย detail รายละเอียดเนี่ยโอเคมากเลยได้ทั้งความ modern พรีเมียมนะคะ คันนี้ตอบโจทย์พี่ๆ400,000เนี่ยลดไปทันทีจากป้ายแดง1.3 ล้าน เหลือ 899,000 บาทค่ะ กับรถที่เพชรยนต์พร้อมส่งมอบพร้อมนำเสนอให้คัดสรรแต่สิ่งดีๆ พิถีพิถันให้แน่นอน คอนโซลด้านหน้าก็แต่งเป็น copper ให้ตรงนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยบุมาเป็นแบบ soft touch เลย พวงมาลัยเขาจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบหุ้มหนังนะคะ มีระบบควบคุมเสียงแล้วก็เป็นตัวระบบ Cruise Control ให้เรียบร้อยเนาะ กุญแจเขานะคะจะหน้าตาเป็นแบบนี้คุณพี่ สตาร์ทรถพร้อมๆกันเลย เลขไมล์คันนี้ค่ะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นรถปี 2021 แถมไมล์หลักหมื่นนะคะคุณพี่มาดูกันเลย เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 90,000 เท่านั้น สภาพรถค่อนข้างจะโอเค เครื่องเสียงก็ดีมากๆเลยนะคะ mute ก่อนเนาะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ มาดูกันต่อค่ะพี่ๆ หน้าจอเขาก็ได้หน้าจอ touch screen เรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ touch screen ได้ลื่นไหลมากๆ ตัวระบบแอร์เนี่ยเขาจะเป็นแบบ manual เนาะอัตโนมือนะคะพี่ๆ แล้วก็เกียร์ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 speed นะคะ พร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วเรียบร้อย แล้วตัวเกียร์เนี่ยเขาจะได้มาเป็นแบบ manual mode นะคะ แล้วก็ Lifttronic ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปนั่งกันตัวเบาะคุณพี่ ไปดูฟังก์ชันการใช้งาน นี่เลยเบาะคนขับนะคะ เขาจะได้ปรับไฟฟ้าแบบ 8 ทิศทางด้วยนะ มีที่จับมือโหนขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ ขับได้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายเลยคุณพี่ โอ้โห แอร์เย็นมาก ปรับพัดลมก่อน เนี่ย feeling เวลาเรานั่งนะคะ กระจกด้านหน้าเขาก็ค่อนข้างจะเห็นทัศนวิสัยได้กว้างขวางมากๆเนาะทำให้การขับขี่เนี่ยไม่ลำบากขนาดนั้นนะพี่ๆ และหน้าจอเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบสัมผัสเนาะหรือจะเป็นกดมืออย่างนี้ก็ได้ มีตัวเข็มทิศให้นะพี่ๆ หรือว่าจะดูในส่วนอื่นๆเนี่ยเขาเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็รองรับแบบ Wireless Charge อ่ะ ตัวนี้ขออภัยค่ะ รองรับแบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายได้แล้วเรียบร้อยนะคะ นอกจากบลูทูธแล้วก็แชร์ Wi-Fi ได้เนาะ ตัวรถเนี่ยคุณพี่มาดูกล้องหลังกันบ้าง มุมมองกล้องหลังของเขานะคะ จะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนี่อ่ะกล้องหลังเนี่ยก็ค่อนข้างจะชัดพอสมควรเลย แล้วก็มีเส้น lane guide ให้ด้วยนะพี่ๆ โอเคมากๆเลยฟิล์มเนี่ยรอบคันติดเป็นฟิล์ม Hi-Kool ไปให้นะคะ สภาพกริบๆแบบนี้เรื่องความปลอดภัยยิ่งมาครบ เอกสารตัวรถมีให้ค่ะ โอนเล่มได้ปกติเลย ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคุณพี่ก็สามารถจัดได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นี่เลยไฟหน้าเนี่ยเขาปรับระดับได้นะคะ คุณพี่ปรับสูงต่ำได้ เอาไว้ใช้งานแบบว่าพี่ๆวิ่งต่างจังหวัดนะ หรือว่าจะใช้เป็นตัวในเมืองอะไรอย่างเงี้ยให้มันยังไงอะไม่แยงตานะคะ เพื่อนร่วมทางอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นี่เลย ไฟที่บอกว่าเป็น Aero Signature นะคะ ไฟ Daylight ของเขาคุณพี่มากันแบบนี้เลย ค่อนข้างจะสวย แล้วก็ทรงเนี่ยเส้นสายเขาโอเคมากๆ modern มากนะคะ สวยจับใจจริงๆคันนี้ เดี๋ยวมิกกี้ไปเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูอีกทีนึงคุณพี่มาเช็คของกันดีกว่า ว่าโครงสร้างหน้าห้องเครื่องเนี่ยแชสซีเป็นยังไงนะคะ หัวน็อตมีการขยับไหม เดี๋ยวเราตัดภาพไปนะตอนนั้นได้เลยค่ะ ตัดภาพมาดูกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยกฝากระโปรงให้ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนิดนึง ด้วยโครงสร้างเขามันแข็งแรง แล้วก็เป็นตัวเหล็กที่ให้แบบเสริมแรงความแข็งแกร่งเนี่ยมาประมาณหนึ่งเลยเนาะกระโปรงมันก็เลยหนักประมาณหนึ่งนะคะคุณพี่อ่ะอันนี้ก็ยกมาให้แล้ว ดูตัวฝากระโปรงก่อนเลยละกันหัวน็อตหรือว่าเม็ดอาร์คอย่างเงี้ยคุณพี่ดูได้เลยนะคะ มันเดิมๆมันไม่มีขยับเลยตรงนี้เนี่ย มีสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ หรือว่าจะดูตัวยึดกับฝากระโปรงนะ นี่เลย คุณพี่สภาพเดิมๆแบบนี้ค่อนข้างจะหาได้ง่ายนะคะ ที่เพชรยนต์ ถ้าดูรถมือสองไม่เป็นมิกกี้แนะนำเลยหากได้รถมือสองเป็นรถคันแรกหรืออยากจะเล่นเป็นคันถัดไปเนี่ยเพชรยนต์ตอบโจทย์แน่นอนคุณพี่เนี่ยเห็นไหมแผ่นเพจไม่มีหมุดตอกใหม่นะคะมา QC มีให้อยู่แบบนี้คานด้านหน้าก็คือสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะ ไฟหน้าไฟเดิมแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยตอนนี้สตาร์ทอยู่นะคุณพี่เป็นเครื่อง DDI Blue Power นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.9 ลิตรเนาะให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า 3,600 รอบต่อนาทีนะคุณพี่ อันนี้ก็คือขับสนุกแล้วก็ไม่ได้กินน้ำมันอย่างที่คิดเพราะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 เนาะคุณพี่กับตัวรถนะคะ เนี่ย หัวน็อตฝากระโปรงซ้ายขวาดูได้หมดเลยคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยคุณพี่คะใครสนใจ 899,000 บาทนะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนเดือนละ 15,000 เท่านั้น หรือจะวางดาวน์ให้ค่างวดมันถูกลงก็ได้ ดาว 50,000 ค่างวดลดลง 1,000 ดาว 100,000 ค่างวดลดลง 2,000 นะคะ รายละเอียดเนี่ยทักมาคุยกันเป็นเคส by เคสก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะ เจ้าของสวนหรือว่าทำอาชีพเกษตรนะคะ หรือว่าจะมีค้าขายอะไรอย่างเงี้ย ธุรกิจส่วนตัวพนักงานประจำจัดได้หมดเลยคุณพี่ข้าราชการรัฐวิสาหกิจมีโปรพิเศษอนุมัติได้ภายในวันนะคะ เอกสารครบรับรถกลับบ้านได้เลยคุณพี่เรทดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้น มีพิเศษกว่านั้นอีก แต่ขึ้นอยู่กับเครดิตพี่ๆนะ ใครสนใจคันนี้นะคะ จัดมาได้เลยนะ วันนี้ยังว่างอยู่ แต่ถ้าไม่นานนะคุณพี่ ไปแน่นอนเพราะรถเพชรยนต์เรามาไวไปไวมากนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลย คุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันส่วนตัวได้เลยนะคะ ทั้งโทรและก็ add ไลน์เลยมิกกี้เพชรยนต์ค่ะ คุณพี่อยู่ตรงนี้ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าเนี่ยมิกกี้จะเอารถคัสสวยๆมาฝากให้พี่ๆอีกกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ